สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2520 2566 นะครับแหมไปดูปีคศเลยพูดผิดเลยนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับให้สูตรไว้ 375 นะครับ ก็ผลออกมาตามนี้เลยนะครับ คู่แรกนะครับ สูงแรกสูงเต็มนะครับ แล้วก็จีนนะครับมาสูงแรกนะครับ เห็นเงียบๆนึกว่าจะไม่มา มาท้ายเกมเหมือนกันนะครับ ครับเป็นเบิร์กนะครับ คู่ดึกก็ย้ำไปนะครับ แล้วก็5ทุ่มนะครับ5ทุ่มนี่ยิงไวนะครับ แต่ก็มาสูงเต็มเหมือนกันนะครับ ส่วนเที่ยงคืนนะครับ ก็ได้ทั้งสูงแรกสูงเต็ม สรุปนะครับก็มาตามนัดนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆ ก็ลองสังเกตกันดูเนาะอาจจะไปสังเกตดูราคาอีกทีนึงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับเปิดมานะครับ เปิดแอปมาอันนี้ผมดูจาก AI Score นะ เปิดแอปมาผมก็ <coughs> มามองหาเลยนะครับ ราคา 375 นะครับ มีคู่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ค่อยไปดูรายละเอียดภายในอีกทีนึงนะครับ สิ่งที่ผมเอามาดูประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ head to head ด้วยนะครับ บางทีราคามาสวย แต่ว่า head to head นี่ 10 00 อะไรอย่างเงี้ย ออกสกอร์ต่ำเยอะผมก็คัดออกไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะโอเค ส่วนวันนี้จะเป็นสูตรอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นสูตร 1.8 นะครับ 1.75 ถึง 1.8 นะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าดูราคาอย่างนี้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมต่อเนาะนะครับ 1.8 ทีมชนะนะครับ ราคาพูนนะวันนี้ผมก็เลือกมานะครับ ทั้งหมด 5 คู่ไล่เรียงเวลากันไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็สูงเต็มเวลาไม่เกิน 3.25 นะครับ ส่วนผลเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เราก็ไปดูนะครับ รอดูกันเนาะลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปฝึกคัดดูนะครับ ถ้าสังเกตนิดนึงนะครับ ก็คืออันนี้ผมตั้งใจนะครับ เลือกเอาเฉพาะทีมเจ้าบ้านมานะครับ ในเรท 1.8 1.75 นะครับ ก็เป็นทริคเล็กน้อยนะครับ คือ ทีมเจ้าบ้านนะเนาะก็คงแบบไม่มีใครอยากแพ้คาบ้านนะครับ ก็เป็นแบบนั้นแต่ว่าพวกเรทพวกนี้มันอาจจะไปอยู่ในทีมเยือนก็ได้ในกรณีที่สมมติทีมอันดับ ชั้นต่างกันอย่างเงี้ยนะครับ สมมติอันดับ1เจออันดับ ท้ายๆตารางหรือกลางๆตาราง แต่ว่าทีมอันดับ1ไปเป็นทีมเยือนอะไรเงี้ยเรทพวก 1.8 1.75 อะไรนี้ก็จะไปอยู่ที่ทีมเยือนถูกไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าเพจนะครับหน้าเพจให้ไว้เมื่อวานก็ผลออกมาประมาณนี้ไม่ใช่หน้าเพจอันนี้ในกลุ่ม <laughs> ในกลุ่มเองนะครับก็ให้ไว้เป็น list ยาวก็ ออกมาประมาณนี้นะครับ ส่วนแถมหน้าเพจของวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ หน้าเพจวันนี้ให้ไว้2คู่นะครับเป็นนาโกย่าแกมปัสเอสนะครับทีมอันดับ3นะฮะแล้วก็ เป็น บอลเกาหลีนะครับ แดกูกับอุนซานฮุนไดนะครับก็ อันนี้เป็นคู่ที่ให้แนวทางไว้นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันดูว่าผลจะออกมาเป็นยังไงสำหรับ แนวทางสกอร์สูงนะครับใครยิงเราก็ยิ้มนะครับไม่เน้นต่อไม่เน้นรองนะครับใครก็ได้เชียร์ทั้งสองฝั่ง ขอแค่1ประตูครึ่งแรกนะครับถ้าได้ให้ดีก็2ประตูเลยก็ดี นะครับหรือว่า ครึ่งแรกไม่ยิงนะครับย้ำครึ่งหลังนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมต้อง ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมมานำฝึกที่ให้นำสูตรที่ให้ไปฝึกทดลองคัดดูนะครับอาจจะเอามาผสมกันก็ได้ใน list ของตัวเองนะครับทั้ง433 375นะครับ 1.8 1.75 อะไรประมาณนี้ลองเอามาดูนะครับลองฝึกคัดดู โอเคครับสวัสดีครับ